โอ้ชีวิตก็ไม่ใช่แต่มันไม่ก็ต่อไปต่อไปร้องเพลงเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้สึกว่าวันนี้ จะมีเพื่อนมาเดินทางกับเราเยอะมากนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่แฟนๆทุกคนนะครับมาร่วมเดินทางไปกับพวกเราในวันนี้นะฮะใช่แล้ว
ใช่ครับ ครับผม
จริงๆวันนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่ง
ใช่นักปั่นเออ
ไม่ได้มาแค่พวกเรา เขาก็ใช่ย่อยนะ เห็นเขาฟิตเกียร์อยู่
ใช่ครับ วันนี้ก็ปั่นพี่เกียร์มาเลยอ่า
นะฮะ เออจอดไว้อยู่ข้างหลังเมื่อกี้ นะครับ ขอเชิญพบกับเพื่อนร่วมเดินทางอีกหนึ่งคนของเราครับพี่จุ๋ยจุ๋ย
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆวงออกัสด้วยนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ และสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มีเพลงมาร้องให้ฟังครับ เป็นเพลงที่จะฮิตมากมายเลยนะครับสำหรับเพลงนี้ เป็นเพลงดังนะครับ แล้วก็อยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ลองไปฟังกันดูครับ ร้องสดๆที่นี่ที่แรกกับวงออกัสครับ มีความสุขเสมอ เวลาอยู่ข้างกันถึงเสียงฉัน ทุกวันฟันฝ่าไปแม้ว่าจะแสนนานหรือมันจะแสนไกลยังคงต้องไป ทุกคน มีหวัง
โอเคขอบคุณที่ได้ให้กับทั้งออกัสและก็จุยจุยนะครับ แหมเสียงสูงก็เลยมันกันมาเลยนะครับอ้าวโอเคครับผมเดี๋ยวเราขอเชิญน้องๆเอาเป็นว่าเอาน้องๆตูเดอฟรองทั้งหกคนแล้วก็จุ๋ยๆอยู่กับเราบนเวทีก่อนกันละกันนะครับทางน้องพิษน้องอ๋องน้องนนท์น้องนายน้องแวนน้องต่อนะครับส่วนน้องๆออกัสที่เหลือเดี๋ยวเราให้พักหลังเวทีกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันกันไปแล้วกับเพลงของเราเมื่อสักครู่นี้มันไหมครับ
เย้
มันไหมฮะ ได้ข่าวว่าต้องต้องพูดภาษาจีนด้วยใช่ไหมเพราะว่ามีบางคนบินมาจากประเทศจีน
นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
นี่หน่อยนี้ฮาวนี้ฮาวเอ้ยนี่นี่ฮาวนี่เอาคนจีน
เออ
โอ้ตายแล้วคนไทยหน้าคล้ายๆคนจีนเลยเนาะ
เออครับผม
เออนะครับอ้าวเชิญคุณจุ๋ยจุ๋ยนะครับแล้วก็น้องๆหกคนนะครับจากออกัสนะครับภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่เก่าเดี๋ยวก่อนจะมาถามคุณจุ๋ยจุ๋ยเดี๋ยวขอถามพิษนิดนึงครับเพลงเมื่อสักครู่สามเพลงที่ร้องไปเราจะหาฟังได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ไม่ยากเลยครับผมก็วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับนอกจากภาพยนตร์เราจะเข้าฉายเป็นวันแรก
ครับผม อ่าฮะ
แล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็นวันแรกของการวางแผง
อ่า
อัลบั้มชุด Light in the Dark นะที่อยู่ในมืออ๋องอย่างนี้
นั่นแหละ นะฮะเออนะฮะวันนี้เอามาชูด้วยก่อนที่จะวางแผนกัน ยี่สิบหก
ใช่แล้วครับ
อ่านะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาถามจุ๋ยๆกันบ้างดีกว่าเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเพลงเพลงนี้เพลงเพื่อนไม่เก่าที่เพิ่งร้องจบไปเพลงสุดท้ายใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าแต่งเองทั้งแบบเนื้อร้องเนื้อร้องทำนองมีส่วนร่วมกับการทำงานตรงนี้นี่มีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
ก็คือเริ่มตั้งแต่
ฮะ
เนื้อร้อง
ครับ
เรียบเรียง
ครับ
ทำทำนอง
ครับ
เล่นเครื่องดนตรี
ครับ
ครับ
ครับผมวันที่ ยี่สิบหก เชิญด้วยนะครับเชิญเชิญมา <laughs> โอ้โหคือทุกขั้นตอนเลย
ก็คือทุกขั้นตอนครับแต่จะแบ่ง part เป็นสอง part
เออ
มี part ที่เชียงใหม่กับ part ที่กรุงเทพ
เอาเออ
ใน part ของเชียงใหม่เนี่ยผมจะเป็นคนจัดการ
อ๋อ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 
ตั้งแต่แต่งเนื้อเรียบเรียงเล่นเครื่องดนตรีอย่างเช่นกลอง
ครับ ครับ
กีตาร์โปร่ง
อ๋อ
เบสแล้วก็ร้องเสียงหลักเนี่ยที่จะทำงานที่เชียงใหม่
เออเออเออ ครับผมครับผม อ๋อทำงานที่เชียงใหม่
คือเข้าห้องอัดที่เชียงใหม่
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เอา
เออเออ
Data